ใส่ใส่ชื่อทีมมาด้วยนะครับ ยึดตามหน้าจอของทางอันนี้เป็นหลักนะครับ ยึดตามความช้าความเร็วยึดตามหน้าจอของเอ่อของผมนะเป็นหลักนะ คือผมเห็นของใครก่อนก็ผมจะให้คนนั้นนะครับรางวัล ทายถูกรับไปยี่สิบข้อ เยดเดอร์สามหนึ่งครับโอเคที่ซันโว กับที่เอเดนเอเดนมาทางกลับขวาให้กับซันโวโยนเข้ามาด้านใน บอลอยู่ที่เอเดนเอเดนสนามสว่างมากบอกเลย มาที่อีคิวซังครับโยนเข้ามาฮะ ยังยิงติดเอาโกพาลูกนี้ซันโว
Hello, motherfucker.
โห บอลเล่เข้าไปเลยครับด็อกบาดีดีเย่ ออกนำไปแล้วครับหนึ่งศูนย์โอ้โห เอาละครับตอนนี้ ชาว ชาวโยนเข้ามาด้านในอืม บอลยังอยู่ที่ชาวตั้งเกมทางกาบซ้ายพยายามขึ้นเกมทางกาบซ้ายมองหาเพื่อนด้านใน บอลออกข้างไปนะครับใครยังไม่กดไลค์กดแชร์กดอยู่ที่เอเดนเอเดนยังไงครับตอนนี้เอเดนโอ้ย เอา อีคิวซังอีคิวซังโยนเข้าไปด้านในโอ้ยมองเข้าไปแล้วโดยซันโบดีดีเย่ด็อกบา ออกนำเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับจากฉวยโอกาสจากการโต้กลับแล้วก็ มาที่อาปาเช่อาปาเช่ไปที่เทพ มาแล้วครับ โอ้ยอีคิวซังครับเปิดประตูแรกของตัวเองเข้าไปแล้วหนึ่งประตู ปิดการจะปิดการทายผลแล้วนะครับจะปิดการทายผลแล้วนะครับถ้าเริ่มครึ่งหลังคือปิดการทายผลนะครับ อ่ะครับตอนนี้ อาร์ ดับเบิลยู ออกนำไปแล้วสามประตูต่อศูนย์คนหนึ่งทายได้สามคำตอบนะครับสามครั้งนะทายมาสาม เดี๋ยวผมเลือกเอาคำตอบที่ถูกนะครับแต่ว่า ก็จะเลือกเอาแค่คนที่ตอบ เอาละครับปิดปิดรับทายนะครับปิดรับทายแล้วนะครับลูกนี้บอลอยู่ที่กาบขวาออกมาแล้วครับโอ้ยยังไงครับ อาปาเช่หักเข้าในยิงเข้าไปแล้วโอ้โหไล่ขึ้นมาครับเบนเยเดอร์กับ อ่าโอ้ได้ครับอืม เอาละครับบอลมาที่อาปาเช่โอ้โหยิงติดครับลูกนี้ยัง แน่นอนกันเท่าไหร่ครับ เอาละครับพยายามคลองตั้งเกมได้แล้วอ้าวไล่ขึ้นมาหรือเปล่าเป็นสามประตูต่อสองอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วตอนนี้ โอ้โห โอ้มงไม่ดีครับลูกนี้สวนกลับมาอ้าวไหลดีกว่าครับอีคิวซังยิงติดอ้าวแล้วต่างคนต่างมี fever ครับตอนนี้ยังไงครับบอลอยู่ทางด้านทางด้านซ้ายครับซันโวยิงโอ้ติดครับบอลอยู่ที่เอเดนหักเข้ามาด้านในนิ่มๆเลยครับอีคิวซัง โอ้โหหนีห่าง โอ้โหไล่ไม่ทันแล้วจบเกมไปครับ อาร์ ดับเบิลยู เอาชนะไปได้สี่ประตูต่อสองนะครับโอ้โห เข้ารอบโดยการเป็นแชมป์กลุ่มไปแล้วครับสำหรับ RW Club นะครับลำวงคลับของเรานั่นเองนะครับ ก็ต่อไปจะเป็น CHALxYesDO นะครับ